สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวเอามาให้กันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะพาไปดูว่าน้ำตาลโลกปี 2024/2025 นั้นอาจจะล้นตลาดนั่นเองครับจะล้นด้วยเหตุใดเพราะอะไรเดี๋ยวเราก็ไปรับชมและก็ฟังพร้อมกันไปเลยนะครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อมองย้อนไปที่ปริมาณการผลิตและก็การบริโภคน้ำตาลในปีการผลิต 2023/24 นั้นเชื่อว่าปริมาณผลิตน้ำตาลที่ผลิตได้ทั้งสิ้นของทั้งโลกอยู่ที่ 182.60 ล้านตันขณะที่ความต้องการบริโภคอยู่ที่ประมาณราว 177.90 ล้านตันนั่นก็หมายถึงว่าจะเกิดน้ำตาลที่เกินดุลอยู่ประมาณ 4.70 ล้านตันซึ่งตัวเลขทั้ง3รายการนี้นั้นปรับตัวเพิ่มจากประมาณการครั้งก่อนในช่วงเดือนมีนาคม 2024 นั่นเองครับ เมื่อเรามองไปข้างหน้าในปี 2024/25 ก็เชื่อว่าจะสามารถผลิตน้ำตาลได้สูงถึง 187.00 ล้านตันโดยเป็นการฟื้นความสามารถในการผลิตน้ำตาลจากอ้อยของประเทศไทยและการขยายพื้นที่ปลูกบีทของสหภาพยุโรปขณะที่ผลผลิตน้ำตาลที่ได้จากบราซิลและอินเดียแทนจะไม่แทบจะไม่แตกต่างจากปี 2023/24 กันเลยนั่นเองครับขณะเดียวกันก็เชื่อว่าปริมาณการบริโภคน้ำตาลในปี 2024 จะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 180.00 ล้านตันทั้งนี้ในแง่ของการผลิตน้ำตาลแม้ว่าบราซิลจะยึดครองพื้นที่ของการเป็นผู้ผลิตน้ำตาลเป็นอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นการเพิ่มปริมาณน้ำตาลที่สามารถผลิตได้ของไทยและสหภาพยุโรปจึงเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้น้ำตาลเกินดุลนั่นเองครับ เราก็มายกตัวอย่างการผลิตน้ำตาลของปากีสถานซึ่งก็คาดว่าปี 2024/25 จะสามารถผลิตน้ำตาลได้ถึง 6.8 ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปี 2023/24 ประมาณ 100,000 ตันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากกลไกราคาที่ดึงดูดใจและเกษตรกรขยายพื้นที่ปลูกอ้อยออกไปนั่นเองครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ราคาดีขึ้นก็เป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรเพิ่มพื้นที่ขยายปลูกเพิ่มขึ้นกันมากนั่นเองครับก็เหมือนกับประเทศไทยก็มีการขยายปลูกเพิ่มขึ้นคาดว่าในปีหน้า น้ำตาลน่าจะมากกว่าในปีนี้นั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็เช่นเคยฝากกดติดตามทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชาวไร่อ้อยและอ้อยของไทยนั่นเองและทั่วโลกนั่นเองครับ